นิกกิ้ณฉัตร แอดมิทไม่สบาย ก้อยอรัชพรส่งกำลังใจให้หายไวๆ ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนในวงการบันเทิงแห่ส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มนิกกิ้ณฉัตรกันอย่างล้นหลาม หลังเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพขณะตัวเองไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมแคปชั่นว่ามา MRI สแกนผลออกมาแล้ว คุณหมอบอกไม่เจอ ผมเลยถามไม่เจอเนื้องอก หมอบอกไม่เจอสมองนั่น ซึ่งงานนี้ทางด้านแสดงสาวก้อยอรัชพร อดีตแฟนสาวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า หาสักทีหายไวๆค่ะ ซึ่งหนุ่มนิกกี้ก็ได้ตอบกลับว่าหายป่วยหรอ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่ชมมิตรภาพความน่ารักของทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม